โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QuartumJG นะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมาน้องกระปอมเขียวผมนะครับผมน้อง M-SLAZ นั่นเองนะครับหลังจากที่ห่างหายกับคลิป M-SLAZ ไปนานนะครับเราเพิ่งไปปลุกน้องกลับมานะครับก็วันนี้ก็จะพาไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับที่ร้าน
Okay.
Zipperbiker นะครับที่ลาดพร้าว 87 แยก 8 นะครับผมเดี๋ยวต้องมาบอกก่อนว่าน้ำมันเครื่องที่ผมจะไปถ่ายเนี่ย ทางร้านจะมีการจัดเป็นเซตไว้ให้นะครับผมก็คือเป็นแบรนด์ของทาง LIQUI MOLY นะครับผมก็ที่ร้านของ Zipperbiker ก็จะมีการจัดเซตไว้ให้ทั้งหมด 4 เซตนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะก็เซตแรกนะก็คือเป็นเซต1ลิตรนะครับผมก็จะมี น้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัวล้างเครื่องตัวดูแลเครื่องยนต์แล้วก็ตัวล้างหัวฉีดนะครับมีทั้งหมด5ตัวนะครับในเซต1ลิตรนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเซต2ลิตร3ลิตรแล้วก็4ลิตรนะครับผมก็ ส่วนต่างก็ในเซตจาก1ลิตรเป็น2ลิตร3ลิตร4ลิตรเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องนะที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นมาตาม cc รถนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมที่จะแตกต่างกันไปนะครับเพราะรถผม M-SLAZ เป็นกองที่อยู่ด้านในนะครับกองรถใหญ่ๆส่วนมากก็อยู่ ด้านนอกนะครับผมก็ ใครที่ ต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมในช่วงใกล้สงกรานต์นะครับก็เดือนนี้เดือนมีนาเนาะก็ใกล้สงกรานต์ก็เดือนหน้าเมษานะครับเตรียมรถจะออกเดินทางกับต่างจังหวัดนะครับหรือจะออกเดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาใช้เซตที่ผมกำลังจะไปเปลี่ยนกันก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอเล่นโค้งนิดนึง ก็นะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไป ดูตัวสินค้ากันเลยนะครับว่าตัวสินค้าก่อนที่จะไปนะก็จะบอกก่อนว่าตัวเซตเนี่ย เป็นเซตที่ทางร้านจัดไว้ให้นะเมื่อกี้แต่ว่า ตัวที่ผมจะไปใช้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือเป็นตัว LIQUI MOLY ตัว Street Race นะครับผมก็คือจะมีเซตด้วยแล้วก็ อัปเกรดน้ำมันเครื่องที่มีโครงสร้างที่ดูแลเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม นะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่แถว CDC แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ร้านกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่าเซตที่ผมพูดถึงเนี่ยที่จะเป็นเซตอยู่แล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดน้ำมันเครื่องเป็นตัว Street Race เนี่ยเป็นยังไงไปดูกัน
A few moments later.
โอเคครับผมก็อันนี้นะครับเป็นเซตที่เราอัปเกรดน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับก็คือน้ำมันเครื่อง LIQUI MOLY Motorbike Street Race นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่อัปเกรดจาก Street ธรรมดานะที่เป็นฉลากสีฟ้าเป็นฉลากสีแดงมีคุณสมบัติการดูแลเครื่องยนต์ที่มากขึ้นและอายุการใช้งาน 6 เดือนนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวดูแลในเรื่องของการล้างเครื่องยนต์นะครับผมหรือเป็น Engine Flush นะครับเป็นการที่ช่วยให้การล้างคราบเครื่องยนต์ก่อนที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องเดิมออกมานะครับผมก็จะช่วยให้ ชะล้างคราบได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวฝาสีน้ำเงินนี่คือตัวสำคัญของ อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวเรียกว่าล้างหัวฉีดนะครับเป็นการใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงเวลาขับขี่ก็จะเป็นการล้างคราบเป็นการดูแลไปในตัวนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว ผมเรียกว่ามอส2นะครับผมหรือว่า Oil Shooter นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่คอยดูแลเครื่องยนต์ไม่ให้มีโครงสร้างสึกหรอ เร็วจนเกินไปนะครับผมช่วยให้ยืดอายุการใช้งานได้นะครับแล้วก็กรองที่ผมใช้กับน้องกระป๋อมนะครับก็คือลอตเต้กรองสแตนเลสนะครับสามารถที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับผม
A few moments later.
โอเคผมก็ตอนนี้ครับเราก็เอา น้องกระป๋อมขึ้นมาจอดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ เรา ใส่ตัว Engine Flush กันเลยนะครับผม Engine Flush นะครับผมตัวล้างเครื่องยนต์เข้าไปกับน้ำมันเครื่องเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป start warm เครื่องไว้กันทั้งหมด10 นาทีนะครับผม โอเคน้ำมันเครื่องที่เราใช้ก็จะเป็น LIQUI MOLY Motorbike Street Race นะครับผมก็มีอายุการใช้งานที่มากขึ้นและดูแลเครื่องยนต์เราได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ตามด้วย มอสตัว Shooter นะเป็นตัวดูแลเครื่องยนต์ที่ ช่วยให้เครื่องยนต์สึกหรอช้าลงนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวล้างหัวฉีดใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในส่วนตรงนี้ก็ แนะนำให้ใช้ กับน้ำมันพื้นฐานตั้งแต่ 5 ลิตรถึง 10 ลิตรต่อ 1 กระปุกนะครับผมถ้าใครที่มีน้ำมันในถังเยอะกว่านี้ก็แนะนำให้ใช้ 2 กระปุกนะครับเป็นการดูแล ตัวโครงสร้างของหัวฉีดได้ดีมากขึ้นนะครับผม
A few moments later.
หลังจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบนี้ไปนะก็จะเป็นการดูแล ตัวรถไปด้วยนะครับแล้วก็ได้น้ำมันเครื่องที่มีประสิทธิภาพนะจากแบรนด์ LIQUI MOLY จากประเทศเยอรมันนะครับผมก็ถ้าใครที่สนใจน้ำมันเครื่องทางแบรนด์ LIQUI MOLY นะครับก็สามารถทางสอบถามมาทางร้าน Zipperbiker ได้นะครับหรือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เป็นเซตที่ผมขึ้นให้ก็ได้นะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับยังไงก็ฝากคลิป ทุกคลิปของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ